บัดนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ของข้าพเจ้ากะนาย Gard Thanawat ศูนย์หนึ่งเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในขณะในพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด นะครับ วันที่ สามสิบ โอเค บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิธารมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสานังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตระคยันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิทัสสะสุนันตุสัพพโมคทังสักเคกาเมจุรูเป คิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวานาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจันตุเทวาชละทลวิสเมยาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอยัมภรันตาธัมมสวนากาโลอยัมภรันตาธัมมสวนากาโลอยัมภรันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสานะคมนปาฐะ พุทธังสานังคัจฉามิ ธัมมังสานังคัจฉามิ สังฆังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวด ติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสารีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิ วิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยควะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิเตตเถวายถาติทันเตเอกังวินาตทิตเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกธาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตตสัทถังวินยูหิบันทิ ตชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กถัญจุปลัพพนียัง เกสัญจิส สุนทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยเยวะชนะตายะสุวิสุธัมปิ สมุปัสสตังมนาสีสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกา นะ มะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขาสานังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัจฉัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมรโสธนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปานิหิจาปิสานังคมัน นียเมวะตัสมาเหตังติรัตนังสานังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปน สันนจิตตาตัตตานุปริ จริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสสยะจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่ แปด บทนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายกันจะ ตันเตชะหาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทารสะทารีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตาคุนุโคโย โลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตาสันเตสันโตสะยังสันตินิโยชกะ ชะโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิถิง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่ เก้า บทสวดนะโมการอัตคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนะโมโอมาตารยารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุจยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโอสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวรหันเตหิทัสหิจุโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอทัตโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิโอสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวรหันเตหิทัสหิจุโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปเตคาระปเตคาถาภาสยมาติอัตโขตาเทวตาเสถาปินามะทรวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตภาอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวปราทิสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรคันติวันติตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอาภาสิเจตวา ขีลังเจตวาปลีคังอินทขีลังโอหะจะโอหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตภมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปณิปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมัยอจิคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิทิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรถาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถาภูมิมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาเวสานมานาเวลาพิญโยปัญจเตยตวาวเนกาเปทเวตโตมันติสถาสาวเกสาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจาอาตมะกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปาทุระหุยานังอมนุสานัสสนังอเปเคสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานมัทสุงอเปเคตมัตถคุงทิสาสัพพาพุตาหุงตันจาสพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันทิสัทธาสาวเกสนยเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิติสามิวิระหิอนุโพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทบานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังชาสหสาหิมวตายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทบานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหสายขานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทบานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสระสสหสายคานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทบานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสเวสามิตาปัญจสตายคานานาตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังคุมพิโรราชกาหิโกปุริสานิเวสนังพิโยนังสตาสาสังยาขานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชกาหิโกสุโภคาสมิติวนังปุริมันจัตทิสังราชาตตระโทปสาสติคันธมานังอธิปติมหาราชายสัสโส อุตตปิตัสสะภาโวทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจันทิสังราชาวิรุฬโหตปสาตติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตปิตัสสะภะเวทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจันทิสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตปิตัสสะภะเวทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจันทิสังราชาคุโรตปสาตติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตาปิตัสสะภาโวทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขคุโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมานาถังสุวเนการิทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสะจันทโนกามเสโถกะกินนุคันทุ นิคันทุจะปนาโทโอมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิติตเสโนจะคันทโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโหเจวะติมพรุสุยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสาจุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสะตัจกากัมภาลตราอาคูปยาคาสัยติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาหันติทิพาทิจาปักขิวิจักโข เวหายสาเตมนมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมมากาสิโตสันหาหิวาจหิอุปหยันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทังชิตาวชิหันเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสเสเตอิหิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราทานวเวคสาเวปาจิติสุติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังราหุปัตตมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกูนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช เตโชวายโยตถาคโมวรุณาวานาเทวาโสโมจยสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตธารากายาสเว ตาวนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทพานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปรกิตานักขตานิปรกิตวาอาคูมันทวลากาวัสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาวินโททะเตเตธาทากายาสเพนานัตตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทพานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคขาสิขาดิวะขยกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสวยยุจิราอาคูอาคูวัสเสเนสิโนทัสสิเตธารากายาสเพนานะตอนนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมนามานุสามุสุตมาขิทาปทุกาอาคูอาคูมโนตุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยสัสสิโน ทัสเตธารากายาสเพนานะตอนนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสาโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวจักนาสทามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทะยังอาคาปชุโนโยทิสาพิสติทัสเตธารากายาสเพนานะตอนนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุตายามากัตกาจยสัสสิโนสิมสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอสวานิมมานะติโนอาคูถาคูปานิมิตาทัสเตธารากายาสเพนานะตอนนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานะตอนนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสนิสาตหะปะวุชตาติมาคีลังโอคตินมานาสวังทักเขโมรัตนานาคังจันทวสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะ สนังกุมารโรติโสจะสปะคาสมิติงวนังสาสภามะโลกานังมหาพรหมาพิติหติ อุปวโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัตเตตะอิสราอาคูปัจเจวสติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพมิเมเตสินเทเทเวสภมะเกมารเสนาภิกามิ ปาสาการหาสามันทยังเอถะคณถะมันทถะ ราเคนะพันธมุมันทโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุญตะโคจินังอิติตถามหาเสโนการหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหาจะสรังกตวานะ เพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชิโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตันจะสพังอภิญญาวะวะสมาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวกีสานิรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เทจาอาตปังกรุงสุตวะพุทธะศาสนัง วีตราเคปกามุงเนสังลมปิอินชยุงสัพเพวิสังคามาพยาติตายสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่เจ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนะ เอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจวินโยจะจุสขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังคโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะ ยากตานัน ยากตานันจะสังคโห อนวัชชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัมยโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวนะ คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตวะจัสสขันติจะโสวะจัสสตาสมะนา นันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสาอริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมะปาราชิตาสัพพัทธโสถิงขฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวานนยีนยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสานะสานัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิ พุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจตาวิรัจจติตตายะติเกภวสมิงเตขินพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะโพสสะนิจจังสัญญาจตานิโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะยิราสตถารูปสะชันตุโน บทที่สี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชาณตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายะมาอิติกิลายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวัตเกนะมาทิฏฐินิชคานิขันติยามาภัพพรูปตายะ มา สัมมโนโน ครุ ยถา ตุมเมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อกุสลา อิเม ธัมมา สารัชชา อิเม ธัมมา วิญญูหรหิตา อิเม ธัมมา สัมมตา สมาทินนา อหิตายะ สุขายะ สังวัตติ อัฏฐตุมเมเห ปะชะ เหยยาถะ ยถาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปัสสถา อิเม ธัมมา สัมมตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตติ อัฏฐตุมเมตุตุมเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเลยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตตมะมายุง ชรูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกยาถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมะมายัง ชรูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโค โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจทสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรัคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอนะอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโคสิทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโคสิทธิยา สัพเพสังขารา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโคสิทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดก อปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปานนกัง พหุงเวสานังยันติปัพพตานิวนานิจะอาลามรุขเจตยานิมนุสสาพยาตัชชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนมุตตมัง เนตังสารนามาคัมมะสัพพทุขามุจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจตาริอริสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสัมมุปาทังทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะทังคิกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารมุตตมัง เอตังสารมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวคาเมยะนปกติกังเขนะชิตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว และไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลผู้นั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามะนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยน เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณฑปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า เราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปะกังวา ตัสโส โอตัสสะทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ใครเป็นทายาทก็ได้ต้องรับจะได้ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาวิโยชนคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภยปัตตาจานิภยา โสกปัตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจามเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทัตถันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังพันธิสัพพโส บทที่ สิบ บทสวดเทวตาปฏิทาคณคาถา หันธรรมยังปฏิทาคณคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรนติทวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิปัสสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิละสัมภตาสังเสชจาตาอัตโวอัตโวปาติกา นิจจานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาปุญญสิทานิกตสะยานัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณากา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฐานติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกตะอุจักจตุโวการาสังสรันตาภวะภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสุยัง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทันจะปัปโปนตุเตสาสาสิจตังสุภา และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติ สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพร จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ